โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราจะทำเมนูผัดเผ็ดปลาดุก ทอดกรอบนะครับ ทอดให้กรอบเลยนะครับแล้วก็นำมาผัดเผ็ดนะครับจะมีวิธีการเคล็ดลับอย่างไรติดตามครับ อันดับแรกเราก็นำใบกะเพราเนี่ยตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะฮะใส่น้ำมันนำใบกะเพรามาทอดเลยนะฮะให้กรอบเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราทอด ใบกะเพราให้กรอบก่อนนะครับ นี่เราก็ได้ใบกะเพรากรอบนะครับ นะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทอดปลาดุกครับ เราก็ล้างปลาดุก นะด้วยน้ำเกลือนะเพื่อกระจัดกลิ่นคาวแล้วก็ ล้างน้ำเกลือออกนะครับแล้วเวลาทอดนะให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ แล้วเราก็ใส่เกลือ ป่นลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะนั่นเองนะครับไม่ต้องมากนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทอดกันครับ อ่าเราก็นำปลาดุกลงไปทอดนะฮะให้กรอบเหลืองเลยนะครับ นี่ ทอดโดยใช้ไฟแรงหน่อยนะครับนี่ นะให้กรอบเหลืองเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปว่าเมื่อกรอบเหลืองแล้วเราก็จะทำยังไงต่อครับ อ่าเวลาเพื่อนๆสังเกตว่า เวลาปลาดุกที่ทอดออกมาแล้วเนี่ยเนื้อมันจะฟูเห็นไหมครับแสดงว่ามันเป็น มันสดนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ ไปซื้อก็ดูนะครับว่ามันสดหรือไม่สดนะครับ อ่าก็ทอดจนกรอบแล้วก็ ยกสะเด็ดน้ำมันนะฮะ ให้มันเย็นก่อนนะครับมันจะได้แข็งตัวนะครับแล้วเดี๋ยวดูขั้นตอนการทำเครื่องปรุงครับ อ่าต่อไปก็ใส่น้ำมันคั่วพริกแกงเลยนะครับ นะ คั่วพริกแกงเลยนะครับเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยเดี๋ยว จะเขียนไว้ <coughs> ใต้คลิปนะครับ นี่ ให้หอมเลยนะครับ เคี่ยวให้พริกแกงหอมเลยนะฮะ พอสังเกตดูพริกแกงมันจะติดก้นกระทะเราก็เติมน้ำไปนิดนึงนะครับ นะเติมน้ำไปนิดนึง แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เหลือเลยนะครับนั่นก็คือ น้ำตาลปี๊บครับ นะใส่ลงไปเลย เพราะเมนูนี้นะต้องออกหวานๆหน่อยถึงจะดีนะครับ นี่ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ คลุกเคล้ากันนะครับคลุกเคล้า คลุกเคล้านะครับ เติมน้ำปลานะครับ ประมาณ ช้อนโต๊ะกว่าๆก่อนนะครับ มันจะเค็ม นะครับ ซอสหอยนางรมใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวตามไปได้เลยนะนิดหน่อยนะครับซีอิ๊วขาวนิดหน่อย นะครับ นี่ แล้วก็เคี่ยวนะครับ ส่วนผสม นะ เคี่ยวส่วนผสมให้งวดเลยนะครับ อ่าพอน้ำงวดแล้วนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ คุกคิกคุกคิกก็ ใส่กระชายลงไปเลยพริกสดแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับนี่ใส่พร้อมไปเลยนะครับ คลุกเคล้า นี่คลุกเคล้า หนากลิ่นเตะจมูก ชวนอารมณ์เหลือเกินนะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ปลา เนื้อปลาลงไปคลุกเคล้าเลยนะครับเป็นอันเสร็จพิธีนะครับนี่ ใส่เนื้อปลาลงไปคลุกเคล้าเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธี นะครับ เมนู เด็ด ปลาดุกทอดกรอบ นะผัดเผ็ดนะครับนี่ นะ เดี๋ยวเรายก ใส่จานนำไปรับประทานนะครับดูหน้าตาสีสันว่าจะเป็นยังไงครับ เพื่อนๆอ่าเราก็ยกตักใส่จานนะโรยด้วยใบกะเพรา นะครับ ใบกะเพราทอดกรอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แต่ทำคลิปเราต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับ กิ๊บกิ๊บ ไปละไปละ